อันนี้คือเน้นย้ำ3กับ7นะผลรวมได้3กับผลรวมได้7สมมติว่าคุณน่ะเป็นคนลพบุรีแต่ทะเบียนคุณดันเขียนว่านครราชสีมาคุณอาจจะอยากได้ทะเบียนโคราชหรือคุณอาจจะซื้อรถมือสองต่อใครไม่รู้ที่เขาอยู่นครราชสีมาแล้วเลขของคุณทะเบียนรถดันรวมได้3หรือไม่ก็รวมได้7ให้คุณขับรถคันนั้นแหละมาวนคุณย่าโม1แล้วนะวนคุณย่าโมหรือ2ไปวนศาลหลักเมืองของนครราชสีมาตามทะเบียนรถ เข้าใจเนาะเข้าใจนะคะ3รอบแล้วในขณะที่ขับวนทุกคนอธิษฐานขอแต่สิ่งดีเลยอธิษฐานอยากพูดเลยพูดไปเลยค่ะไม่มีจิตตั้งต้นอะไรแค่อธิษฐานเลยว่าขับรถคันนี้แล้วขอให้รวยรวยรถคันนี้จะพาเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์โอ้ยรถคันนี้ใครใช้ก็ปลอดภัยเดินทางไปไหนก็รับเงินรับทองเดินทางไปไหนก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจกเหลือเก็บอะไรแบบนี้อะไรที่ดีพูดจนกว่าจะครบ3รอบอย่าให้สมองไปคิดอะไรได้เด็ดขาดต้องอธิษฐานขออย่างเดียวเลยทุกคนขอให้รถคันนี้พูดถึงรถคันนี้ตลอดแล้วก็นะคะพูดถึงแม่ย่านางรถพูดถึงรถคันนี้พูดถึงทะเบียนรถคันนี้ตลอดเลยนะคะใครขับรถคันนี้ทะเบียนเท่านี้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใครขับรถทะเบียนเลขที่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นวิธีการวนคือรถอะค่ะทุกคนอย่างที่คุณเคยได้ยินเนาะว่าเขามีแม่ย่านางนะคะแล้วก็เลขรถเป็นเลขที่พลังงานสูงเวลาเราขับหรืออะไรเงี้ยนะคะก็จะพลังงานสูงแต่ทุกคนฟังให้ดีถ้าสมมุติว่าอยู่ไกลไปไม่ได้หรอกครูอยู่กรุงเทพแล้วจะให้ขับไปตรังเนี่ยนะอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะคะตอนนี้คนอยู่กรุงเทพรถอยู่กรุงเทพค่ะแต่รถค่ะขึ้นตรังค่ะอย่างเงี้ย อ่ะมาดูวิธีที่2ทุกคนคะคุณ ต้องนำทองคำเปลวนั้นนะคะไปเข้าพิธีด้วยตัวเองอย่างเช่นไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชาที่คุณอาศัยอยู่อย่างเช่น นำทองคำเปลวที่ซื้อมาค่ะเป็นแผ่นไม่กี่บาทหรอกทุกคนทองคำเปลวอะค่ะนะคะ คือคุณต้องบอกเขาว่าซื้อทองคำเปลวแท้นะคะทุกคนไม่กี่บาทค่ะนะคะเพราะมันโอ้คือดีมากติดแล้วแน่นมันจะไม่ใช่ทองคำเปลวที่เบาๆบางๆทั่วไปนะคะ ลงทุนนิดนึงค่ะไม่แพงนะคะไปในร้านขายธูปเทียนก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนอะไรพวกนี้ค่ะมีหมดนะคะที่เขาขายสังฆทานนะคะเสร็จแล้วนำสิ่งนี้ค่ะไปที่วัดหรือไปทำบุญตอนคุณทำบุญไปถวายสังฆทานหรือเวลาคุณจะไปทำบุญน่ะให้ถือเข้าไปด้วยเสมือนว่าเขาว่าเอาเข้าทำบุญด้วยใช่ค่ะต้าแผ่นละ10 บาทนะคะแผ่นละ10 บาทเอง ให้คุณอะนำไปสมมติว่าเฮ้ยวันนี้ฉันอยากไปไหว้ศาลหลักเมืองที่ฉันอาศัยอยู่อย่างเงี้ยค่ะสมมติวันนี้เราอยู่กรุงเทพแต่ว่ารถเราอยู่ตรังอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยเราก็ต้องไปศาลหลักเมืองกรุงเทพพอเราไปซื้อแผ่นทองคำเปลวมาเราก็เอาเขาเข้าไปไหว้ด้วยอ่ะทุกคนพกเข้าไปแล้วก็ไปไหว้ด้วยนะคะแล้วก็ไปบอกท่านนะคะทุกคนว่าเราจะนำทองคำเปลวนี้เป็นทองคำเปลวแห่งความโชคดีไม่ว่าจะไปติดรถคันไหนไปบูชาแม่อะไรแม่ย่านางคันไหนหรือ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอะไรขออะไรที่ ดีนะคะเดินทางตลอดปลอดภัยเป็นมหาเศรษฐีติดรถคันไหนรถคันนั้นเป็นที่รักแบบแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงคนขับคนนั่งหรือก็ขับขี่ปลอดภัยไปไหนมาไหนราบรื่นแคล้วคลาดอะไรแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วก็คุณก็ไหว้ศาลหลักเมืองแบบเป็นปกติเลยแต่ต้องนำเอาสิ่งนี้ค่ะทุกคนนะคะไปเข้าพิธีแล้วก็พูดอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็นำกลับมา ติดตรงไหนทุกคนฟังให้ดีนะหลายคนไปติดทับตัวเลขไปติดหน้าตัวเลขผิดค่ะ ไปติดหน้าจังหวัดค่ะ เข้าใจนะคะ ไปสมมติจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดตรังอย่างเงี้ยค่ะให้ติดหน้าต่อเต่าจังหวัดนครราชสีมาให้ติดหน้านอหนู เข้าใจไหมคะ ไม่ใช่ไปติดหน้าตัวเลขไปติดหลังไปติดหัวไปติดหางไม่ใช่นะคะไปติดด้านหน้าของจังหวัดในทะเบียนรถเป็นการแก้เคล็ดค่ะ นะคะเป็นการแก้เคล็ดแล้วก็จะทำให้คุณขับขี่ปลอดภัยจะทำให้คุณสบายใจรับโชครับลาภไม่แน่นะทะเบียนรถคันนั้นอาจจะทำให้คุณถูกรางวัลใหญ่ก็ได้นะคะใครที่ทำแล้วแบบเฮ้ยมันจะเปลี่ยนกลับเลยทุกคนมันจะแปลงกลับเลยนะคะจากร้ายกลายเป็นดีเลย